สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการชมรมโหราศาสตร์ เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็วนะ อาจารย์โอกำลังเร่งเครื่อง เร็วสิ เร็ว กดแชร์ออกไป นะถ้าใครไม่แชร์นะจับหนีบนิ้ว หนีบนิ้ว มา กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว กดแชร์ออกไปแซ่ สวัสดีครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู เพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไป
เพียง 900
9,099 แชร์
เพียงเท่านั้นครับนะ เข้ามากันได้ คนละ 9,999 แชร์ เร็วแซ่ นะ บอกให้เร็วนะ เดี๋ยวรอท่านอาจารย์โอมากดแชร์ก่อนนะครับนะ มาครับเข้ามากันได้นะครับนะแล้วกดแชร์ออกไปครับนะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดติดตามไลฟ์สดไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการ ถามคำถามกับเราคนละหนึ่งข้อค่ะ ต่อหนึ่งไลฟ์สดนะคะ วันหนึ่งทำรายการ ดูดวงกี่รายการอาจารย์ครับ
นะ
3 หรือ 4 นะคะ บางวันก็ทำ3
แล้วแต่วันนะครับวันไหนว่างมากครับ
ยุ่งยุ่ง ยุ่งยุ่งทำ3นะแล้วว่างๆทำ4
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ เร็วตอนนี้มีมาคนเดียว
จะบอกว่า
นะ
ช่วยสมัครเข้ากลุ่มนะคะแอดตัวเองเข้ากลุ่มไพ่ยิปซีไว้นะคะ กลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ เวลาแชร์จะได้แชร์เข้ากลุ่มได้เลย เสร็จแล้วจะได้มีคำว่าผู้แชร์ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะบางคนบอกว่า
กด
แชร์แล้วแต่มันไม่ขึ้น
ชื่อบูมอายุ 3
เดี๋ยว เอาเลยใช่ไหม
ก็อาจารย์โอแชร์
อ่ะ ไม่เป็นไร ชื่อบูมอายุ32ถามว่าน้องอายชอบผมไหมครับ
ไพ่บอกว่าดีไพ่ดี
เขาก็ชอบนะ
กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์
ไป ก่อนนะ
แชร์แล้วหญิงการงานค่ะทำอยู่เป็นยังไงต่อไปไพ่บอกว่าถ้ามองในแง่โลกกว้างไพ่มันดีครับผมว่าตรงๆนะไพ่มันดี ชื่อเดียอายุ23ปีเงินเดือนจะออกทันที28นี้ไหมและโบนัสจะได้ตามหวังไหมผมดูแค่อย่างเดียวครับเงินเดือนออกตามที่หวังไหมแค่นั้นครับไม่ได้ออกตามที่หวังนะครับ นะไพ่บอกไม่มีอะไรสมดังหวังครับไพ่3วันนี้ครับผมดูแค่3วันนี้ <coughs> นะยังไม่มีอะไรสมดังหวังสักอย่างครับผมนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ ขอดูเบอร์ แฟนค่ะศิล ผมไม่ดูเผื่อให้นะครับนะ ผมจะไม่ฝากถามให้นะครับผมดูเป็นคำถามของคนนั้นนะครับนะ คนนั้นๆนะครับ ผมดูเฉพาะคนนั้นๆนะครับนะ คือแชร์แล้ว42 13ถ้าไม่ตั้งคำถามผมไม่ตอบนะครับนะทศไม่มีผู้แชร์ครับข้ามไปเลยครับนะ แชร์แล้วเกโยธาไม่มีคำถามให้เพราะฉะนั้นผมไม่รู้จะไปตอบอะไร นิ่ม30พี่คิมคิดจะจริงจังกับเราไหมดูแค่นี้ครับ เขายังไม่จริงจังนะครับพูดตรงๆเลยครับนะพูดตรงๆว่ายังไม่จริงจังนะครับนะ พี่คิมเขายังไม่จริงจังนะคุณนิ่มนะ ชื่อเปาอายุ21สิ่งที่หวังไว้จะได้ไหมถ้าไม่มีอะไรชัดเจนผมจะไม่ตอบนะครับ นะเวลาถามผมอย่าถามกำกวมถ้าถามกำกวมผมก็จะไม่ดูให้ เพราะมันไม่รู้นะคำถามในเมื่อไม่รู้ก็จะไม่ตอบนะเฉยๆนะครับนะผมก็จะเฉยๆไปเลย นะ มีเยอะครับคนทุกคนหวังครับหวังอยากจะได้ทุกสิ่งครับนะ เดี๋ยวผมจับเวลาด้วยนะเนี่ย เหลืออีกประมาณครึ่งนาทีนะหมดเวลาแล้วก็หมดแล้วรอบนี้หมดแล้วก็หมดเลย นะอีก30วินาที เก๋บ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นยังไงผมดูให้3วันนี้นะครับบ้านนี้เหมือนคุณไม่พอใจเองนะครับนะตัวบ้านอ่ะ
เบื่อบ้าน
มันคืออารมณ์คุณไม่พอใจเหมือนเบื่อบ้านไปเองอ่ะ ตัวคุณเบื่อเองนะ3วันนี้นะ เอาล่ะเวลาก็คงจะหมดลงแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันในรายการ หน้าครับนะสหวิทยาโหราอีก1นาทีครับเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่ครับนะ